สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในคลิปนี้ค่ะพี่ๆขาเกดมาแนะนำในส่วนตัวรถเก๋งราคาหลักหมื่นค่ะ วันนี้คลิปนี้นะคะอยู่กับตัว Vios ราคาหลักหมื่นเลย ในส่วนของตัวสเปคนะคะ เป็นรถ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า ค่ะมาในเรื่องของตัวปี ศูนย์หกจุดศูนย์เจ็ด ตัวเกียร์ออโต้คันนี้เป็นตัวเบนซินล้วนๆไม่เคยติดตั้งแก๊สค่ะคุณพี่ขาวันนี้ขออนุญาตขายในงบราคาตัดสดเลยนะ อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อสดวันนี้ไม่บวก แวต เพิ่มนะคะ คันนี้ขายตัดสดเลยราคาดีมากคุณพี่ขาพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 ค่ะ หรือว่าเป็นทาง ไลน์ แอด Official ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดด้านหน้านะคะ มาลูกค้าเรามาชมพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้า Vios Vios คันนี้ราคาหลักหมื่นเท่านั้นค่ะเพียงแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้เบนซินล้วนไม่เคยติดตั้งแก๊สนะคะ เดี๋ยวเกดให้ดูห้องเครื่อง ในส่วนของตัวคันนี้เนี่ยทีมช่างของเรามีการตรวจเช็คให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยค่ะ เครื่องยนต์นะคะไม่มีการเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีการตัดต่อย้อมแมวมาก่อนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการติดตั้งถังแก๊สคันนี้จะได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ เครื่องยนต์ได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินเดิมๆจากโรงงานขนาด สี่ สูบนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมจากโรงงานคานด้านหน้าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุค่ะ สติกเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนเดิมๆเลยฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะคุณพี่ขาร่องรอยการใช้งานถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยเลยสำหรับตัวด้านข้างตัวรถค่ะรอยบุบรอยกระแทกร่องรอยการใช้งานจากเจ้าของเก่าเนี่ยถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยนะ ในส่วนของตัวล้อนะคะเขาจะมาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางที่เป็น หนึ่งแปดห้า ค่ะทับหกห้า อาร์ หนึ่งสี่ นะคะแม็กสี่วงสี่เส้นไม่คดไม่ดุ้งในส่วนของตัวภายในนะคะคันนี้จะได้เป็นตัวภายในโทนสีสว่างตัวโทนสีเบจแบบนี้ค่ะ เป็นตัวเบาะหนังทุกแถวตอนแผงเข้าประตูต่างๆนะคะคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันค่ะซีลซอกด้านข้างประตูไม่มีการไขไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกสติกเกอร์แผ่นเพจนะคะ อยู่ในตำแหน่งเดิมไม่มีละอองสีพ่นทับไล่ขึ้นไปด้านบนค่ะรอยเป็นอาร์คยางของประตูลูกค้าขาเป็นรอยเป็นอาร์คเดิมชัดเจนเดิมๆจากโรงงานซีลซอกด้านข้างไม่มีการไขใดๆค่ะ เกดให้ดูในสองตัวฟังก์ชันภายในตรงคอนโซลกลางนะคะเขาจะตกแต่งเป็นตัวลายไม้โทนเข้มแบบนี้ค่ะ เจ้าของเก่ามีการติดตั้งตัวจอ Android Touchscreen เล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม มาให้ สามารถใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี ได้ค่ะ คันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ระบบออโต้ มาพร้อมกับตัวเบรก เอ บี เอส และในส่วนของตัวถุงลมนิรภัยมีแอร์แบ็กให้เรียบร้อยค่ะ เกดขออนุญาตให้ดูในส่วนของตัวรายละเอียดหน้าป้ายค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ ได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆไม่เคยติดตั้งแก๊สเป็นตัว TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า อี นะคะมาในส่วนของตัวปี ศูนย์หกจุดศูนย์เจ็ด วันนี้เก็บปล่อยตัดสดในงบราคาพิเศษเลย อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ลูกค้าขาซื้อสดไม่บวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์หรือยกหูสายตรงนะคะ มาหาเกตตาม contact ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะมาลูกค้าเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันบ้างดีกว่า สำหรับตัวด้านหลังของตัวรถนะคะ มีพื้นที่ให้เก็บสัมภาระกว้างประมาณนึงเลย สามารถเอาไปใช้ในครอบครัวได้เลยนะ ไปจ่ายตลาดรับส่งบุตรหลานนะคะ หรือว่าเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่เนาะใช้ที่ต่างจังหวัดคุณพี่ คันนี้โครงสร้างรถยนต์แท้เดิมโรงงานหมดเลยนะ แล้วก็ไม่มีการเจาะตัวรถติดตั้งถังแก๊สแต่อย่างใดค่ะ อุปกรณ์ติดรถนะคะเดี๋ยวน้องจัดสรรให้ครบเดิมๆโรงงานแน่นอนซีลซอกท้ายหัวน็อตท้ายนะคะ ต่างๆ เดิมโรงงานร่องรอยการใช้งานถือว่าผ่านผ่านการใช้งานมาน้อยเลยนะรถปี ศูนย์หก ถือว่าไม่ช้ำเลย ไม่ช้ำไม่โทรมไม่เคยติดตั้งแก๊สและที่สำคัญคันนี้ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองเฉลี่ยต่อปีรถคันนี้ใช้งานน้อยมากๆค่ะ มาไล่ขึ้นไปด้านบนกันบ้างยางของประตูล้อเป็นอาร์นะคะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ได้เป็นตัวโครงสร้างรถยนต์เดิมจากโรงงานทั้งหมดค่ะ และในส่วนของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคันกระจกกับไฟฟ้าหมดเลยค่ะสี่บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้กระจกมองข้างสามารถปรับมุมมองแบบไฟฟ้าได้ด้วยค่ะคุณพี่ขาคันนี้นะ Vios ราคาหลักหมื่นค่ะ วันนี้เก็บปล่อยราคาหลักหมื่นเพียงแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หนึ่งจุดห้า อี เลยนะ ปี ศูนย์หกจุดศูนย์เจ็ด ตัวเกียร์ออโต้ด้วย ราคาถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หกสี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ หรือว่าเป็นทาง ไลน์ แอด Official ค่ะ พี เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ